ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางลาวรอบเช้า และรอบเที่ยงของมาดามยู
วันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด แนวทางวันนี้วิ่งรูด แปด กับ เจ็ด จอ แปดสอง แปดห้า เน้น แปดหนึ่ง แปดเก้า จอ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดหก เน้น เจ็ดสอง และ เจ็ดเก้า ชุด สาม ตัว สี่ แปด เจ็ด ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย มาดามยู
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ